ประชุมครม.เห็นชอบมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวลดหย่อนภาษีสูงสุด 20,000 บาท เที่ยวเมืองรองลดหย่อนภาษี 1.5 เท่า เริ่ม 29 ตุลาคมถึง 15 ธันวาคมนี้ กดหัวใจและไปฟังกันต่อครับ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวครับ กลับมาคึกคักในช่วงปลายปีนี้ครับ โดยให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวเมืองรอง รวมทั้งการจูงใจให้ภาคเอกชนครับ ปรับปรุงโรงแรมที่พักแหล่งท่องเที่ยวให้น่าสนใจ ผ่านกลไกของภาษีครับ เริ่มตั้งแต่ 29 ตุลาคมถึง 15 ธันวาคมนี้ ผ่าน 5 มาตรการก็คือ 1 มาตรการภาษีสำหรับบุคคลธรรมดา เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว สามารถลดหย่อนภาษีสูงสุด 20,000 บาท การท่องเที่ยวเมืองรองลดหย่อนภาษีได้ 1.5 เท่าครับ มาตรการที่ 2 มาตรการภาษีสำหรับนิติบุคคล สนับสนุนการจัดอบรมสัมมนาภายในประเทศครับ มาตรการที่ 3 มาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายด้านการฝึกอบรม ประชุมสัมมนาประจำปีงบประมาณ 69 หากจัดในเมืองรองลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าครับ มาตรการที่ 4 มาตรการขยายระยะเวลาการปรับลดอัตราภาษีสำหรับกิจการบันเทิงหรือว่าหย่อนใจจากร้อยละ 10 เป็นร้อยละ 5 ออกไปอีก 1 ปีครับ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคมปี 69 และมาตรการที่ 5 ครับ มาตรการภาษีสนับสนุนการปรับปรุงโรงแรมที่พักสำหรับบุคคลธรรมดา กระทรวงการคลังครับ คาดว่ามาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ จะช่วยให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองมากขึ้น ส่งผลให้ผู้ประกอบการที่มีความเชื่อมโยงกับธุรกิจท่องเที่ยว มีรายได้เพิ่มมากขึ้น จ้างงานเพิ่มมากขึ้น รายได้ครัวเรือนก็เพิ่มมากขึ้น ช่วยกระตุ้นให้เกิดการลงทุนและการจ้างงานต่อไปในอนาคตครับ กดหัวใจให้หน่อยฮะ